สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูดวงประจำสัปดาห์กันแล้วค่ะ กับช่วง Normoyanawet แอดมินจะทำการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวง 5 ใบนะคะ เป็นดวงตามวันเกิด สัปดาห์นี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม สำหรับไพ่ใบที่ 1 จะทำนายเรื่องทั่วไป ใบที่ 2 ทำนายเรื่องการเงิน และใบที่ 3 ทำนายเรื่องการงาน ใบที่ 4 เรื่องสุขภาพ และใบที่ 5 นะคะ ทำนายเรื่องความรักค่ะ ก่อนดูดวงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เรามาเริ่มจากวันอาทิตย์กันก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องทั่วไปนั้นไพ่ที่ขึ้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะต้องหมุนมากหน่อยในช่วงนี้นะคะ ระยะนี้เงินเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้ายเลยค่ะ ใช้จ่ายเยอะ การเงินเนี่ยจะไม่ลำบากในเรื่องเงินทองเท่าไหร่ เพราะว่าหมุนเงินเก่งนั่นเอง ควบคุมการใช้จ่ายเป็น ถ้าช่วงนี้คุณทำธุรกิจใหญ่ๆ ด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินเนี่ยจะเด่นมากนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนการงานเองก็ระวังเพื่อนร่วมงานจะหักหลัง ปัดแข้งปัดขาคุณในช่วงนี้ได้ ต้องควบคุมอารมณ์อย่างมาก และระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเอกสารต่างๆให้ดีค่ะ หากทำธุรกิจต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนคิดไม่ซื่อไว้ด้วย ส่วนสุขภาพเนี่ยภายในไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เลือดลมแปรปรวน ควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้าง พยายามพักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกนะคะ ในส่วนความรักเองอาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ เกิดจากความดื้อรั้น มีทิฐิสูง ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ ยังไงก็ประนีประนอมกันดูนะคะ ครบถ้วนหมดแล้วทั้ง 5 เรื่องค่ะ สำหรับดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปดูวันจันทร์ต่อกันเลยค่ะ ดวงเพื่อนๆวันจันทร์นะคะ เรื่องทั่วไปตอนนี้ก็รู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เรื่องการเงินก็ดีขึ้นมากค่ะ มีรายรับเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การงานให้ระวังความผิดพลาด ทำอะไรก็ให้ละเอียดรอบคอบให้มากในช่วงนี้ แล้วก็ระวังการผิดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนไว้ด้วย ส่วนของสุขภาพโดยรวมไม่หนักหนาอะไรค่ะ แต่ก็ควรระวังสุขภาพด้านระบบหมุนเวียนเลือด แล้วก็ระบบปัสสาวะค่ะ มาดูดวงความรักกันนะคะ วันจันทร์จะได้พบคู่ครองต้องใจ หรือหากมีการคบหากันอยู่ ก็จะมีการคุยเรื่องมั่นหมายหรือแต่งงานกันบ้าง หากคู่ไหนที่โกรธโกรธงอนงอนกันอยู่ ก็จะกลับมาดีกันในไม่ช้านี้ค่ะ ครบหมดแล้วค่ะวันจันทร์เดี๋ยวเราไปดูวันอังคารต่อเลยนะคะ เพื่อนที่เกิดวันอังคารในเรื่องทั่วไปสัปดาห์นี้คุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต ส่วนเรื่องการเงินปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องให้เวลาผ่านไปสักระยะก่อน การลงทุนก็เช่นกันค่ะต้องใช้เวลากว่าจะงอกเงยนะคะ เรื่องการงานอาจต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับคดีความนะคะเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังในการทำธุรกิจและการทำงานไม่ให้ไปพาดเกี่ยวกับกฎหมายหรืออีกในหนึ่งคือถ้าหากคุณมีอาชีพทางด้านนี้เช่นทนายความอัยการผู้พิพากษาช่วงนี้ดวงเรื่องงานของคุณจะเด่นและก็รุ่งมากเลยค่ะ มาดูสุขภาพกันบ้างค่ะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะแต่ก็ให้ระวังเกี่ยวกับธาตุไฟไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะไม่รุนแรงนะคะอาจจะโดนไฟลวกนะคะมือพองนิดๆหน่อยๆหรือว่าระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีก็ระมัดระวังกันไว้ด้วย ส่วนความรักเองเนี่ยเป็นไพ่แห่งความสุขสมหวังในชีวิตรักหากคบกันอยู่ก็จะมีงานมงคลในไม่ช้าสำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการมีบุตรการตั้งครรภ์ค่ะ มาดูวันพุธกันบ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธ วันพุธนั้นเรื่องทั่วไปช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะคะอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้โดยที่ไม่สามารถไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ปัญหาช่วงนี้เราต้องแก้ไขด้วยตัวเราเองค่ะ เรื่องการเงินนะคะจะเผชิญปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการเรียกเก็บหนี้จากคนอื่น การเงินดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องกังวลอยู่ มาดูการงานนะคะการงานของคุณเนี่ยจะเรื่อยๆสบายๆซึ่งควรเพิ่มความกระตือรือร้นและความรอบคอบอีกสักนิดนึงนะคะหรืออีกในก็คือคุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างช้าๆงานดีค่ะส่วนสุขภาพระวังการเจ็บป่วยแบบกระทันหันหรืออุบัติเหตุจากการเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะและอย่าลืมดูแลสุขภาพพักผ่อนมากๆด้วยค่ะ มาดูความรักของคนวันพุธนะคะคนรักใหม่และคนรักเก่าจะมาในช่วงที่คุณไม่อยากจะมีรักสักเท่าใดนัก หากแอบชอบใครอยู่ก็จะไม่สมหวังในช่วงนี้นะคะเรื่องรักเนี่ยยังคงฉาบฉวยไม่จริงจังเท่าไหร่ ครบหมดแล้วนะคะดวงเพื่อนๆวันพุธมาดูวันพฤหัสกันค่ะ ไพ่ดวงของคนพฤหัสนะคะ เรื่องทั่วไปช่วงนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เพราะว่าเห็นว่าคุณใจดีชอบช่วยเหลือคน อาจจะมีมาขอกู้ขอยืมเงินได้นะคะในช่วงนี้ มาดูการเงินกันบ้างค่ะ การเงินไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีกฎเกณฑ์ แล้วก็มีการวางแผนการใช้เงินเป็นอย่างดี ใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุมีผลค่ะ ส่วนการงานธุรกิจราบรื่น จะได้งานหรือว่าธุรกิจใหม่ๆเข้ามาในสายงาน งานมีความเจริญก้าวหน้าดี หากตกงานอยู่ก็จะหางานได้ง่ายค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพ สุขภาพดี แต่ควรระวังการเจ็บป่วยกระทันหัน อย่าทุ่มเทมากนะคะ จนลืมพักผ่อน เรื่องสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพคือการพักผ่อนนะคะ ถ้าพักผ่อนน้อยสุขภาพแข็งแรงมาจากไหนก็ป่วยได้ มาดูความรักกันนะคะ ความรักไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยสักเท่าไหร่ บางทีคนรักก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัด รู้สึกเริ่มคิดว่าคนที่คบอยู่เนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่ ยังไงก็ดูกันไปนานๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปในช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เรื่องทั่วไปอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ใจ รู้สึกสับสน วิตกกังวล มีความรู้สึกเหงาๆเปล่าเปลี่ยวยังไงแปลกๆนะคะ ช่วงนี้ เรื่องการเงินเองก็มีความกังวลใจเรื่องเงินมาก กลัวเงินหมด การใช้จ่ายก็จะเกิดขึ้นอย่างระมัดระวังนะคะ จะใช้อะไรทีก็คิดแล้วคิดอีก ส่วนเรื่องการงาน ธุรกิจการงานราบรื่นค่ะ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อาจจะมีงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆให้ได้ลองทำด้วย ส่วนสุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ แต่ควรระวังเรื่องความใจร้อนนะคะ ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยไม่คาดฝันขึ้นได้ มาดูความรักกันบ้างนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ คนโสดจะพบรักหรือว่าคนรักเก่ารีเทิร์นได้ หากคบหามีแฟนอยู่แล้วก็รักกันดี มีเกณฑ์เข้าประตูวิวาห์ในเร็ววันนี้ด้วยนะคะ ครบหมดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ เรามาดูวันเสาร์ต่อเลยนะคะ วันสุดท้ายแล้ว วันเสาร์ค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปนั้นเป็นลักษณะของมิตรภาพที่ห่างหายไปนะคะ จะกลับมาฟื้นฟูดีดังเดิมแล้ว ใครที่รู้สึกแย่ๆกับชีวิตในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินดีขึ้น มีเงินเข้ามาให้รู้สึกถึงความมั่นคง มีอิสระมากขึ้น อบอุ่นใจมากขึ้น ส่วนการงานเนี่ย อาชีพการงานกำลังไปได้สวยนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ก็ควรแบ่งเวลาระหว่างงานกับครอบครัวให้สมดุลค่ะ อย่าทำงานหักโหมจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะ สุขภาพเองก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดค่ะ ต้องรู้จักปล่อยวางแล้วก็พักผ่อนบ้าง มาดูความรักกันบ้างนะคะ ความรักของคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะดีนะคะ อยากจะหลีกหนีจากความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ มีความรู้สึกเหมือนถูกจองจำ ต้องทนอยู่ ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ก็ลองอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น หรืออาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรได้มากขึ้น ครบถ้วนหมดแล้วทั้ง7วันค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นดวงโดยรวมของคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคล ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา การดูดวงคือการพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ทันและฝืนไม่ให้มันเกิด เรื่องร้ายๆก็จะไม่มากล้ำกลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและกดติดตามนะคะ หากมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ